สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ ตื่นเช้า in the morning นะคะของพวกเรานะคะวันนี้พวกเรากำลังจะไปเรียนกันค่ะในคาบเช้านะคะ ไปกันเลย แล้วเราออกเดินทางกันนะคะ
ค่ะ ปากซีดมาก
เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปมหาลัยกันนะคะ
อืม เอาแว่นมา
อ๋อ จ้า
รับเงินแล้ว อย่าลืม
วันนี้กินอะไรดีคะ
กินกะเพราค่ะ
กินอะไรดีคะ
กินผู้ชายสองคนนั้น
โบกมือตะพี่อุ๊ย ไหนอะ โอ้ยแรงมาก หิวอะไรตอนนี้แต่ตอนเช้านะ อ่านไม่ถูก อันไหน
คือจริงๆกูชอบกินกระทิงแดงแต่เมื่อกี้กูเห็นมันมีโปรอยู่
เชิญค่ะ
น้ำมัน100 บาท
มานี่มานี่
อ้าวไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เวฟเลยจะไปไหนอะ ฉันเห็นนะ
เราก็แค่จะเดินไปออกเฉยๆเพราะว่าเราได้ของแล้วแล้วนึกว่าเพื่อนได้แล้ว
อ๋อเหรอ เมื่อกี้มันเดินรอเราไหม
หึ
เมื่อกี้มันเดินตามผู้ชาย
ไม่กูนึกว่าไอ้แก้มเสร็จแล้วจริงๆอันนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะ เราแค่นึกว่าเพื่อนเสร็จแล้ว
ยักษ์ไหล
อยากไล่มีพิรุธนี้เดียว
ยักษ์ไหลก็มีพิรุธ
อันนี้เขาไปเรียนไหมอ่ะ ไอ้เต้าความรัก
ไอ้ตาความรักอย่าไปปั๊มเกินไป
รักแก
โดนโดน
หาที่ไหน
โดน
เออหิวข้าวข้าวไก่ทอด ใช่ป่ะ ไม่ใช่ ไปกิน
ซื้อเสร็จแล้วนะคะ เจนซื้อแล้วเสร็จแล้ว
ไปเรียนกันเถอะบ๊ายบาย
ไปบ้านทำไมอ่ะ
ไปเรียนกัน อ๋อ
ซื้อเสร็จแล้ว เขาย้ำกูด้วย เขาย้ำกูด้วยอันเนี้ย ของเด็กนะคะ
กินบนรถเลยปะ กินเลยดิ
กินเลยเหรอ
ตรงนี้เลยปะหรือกูไปจอด
อุ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงคณะแล้วนะคะ เจมานี่ เราถึงคณะแล้วนะคะ ดนตรีและการแสดงค่ะ Beauty Blogger อยู่แล้ว Beauty Blogger อยู่แล้ว
อ๋อเป็น beauty blogger เหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยไม่เอานะ
วันนี้เรามาทักทายเพื่อนๆกันดีกว่า อย่างนี้เลย สวัสดีค่ะ เช้าๆแบบนี้ เนาะอุ๊ย แต่ละคนกินก็ สัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่าวันนี้ตื่นกันกี่โมง
6 โมงเช้าค่ะ
7 โมงค่ะ
8 โมงครึ่ง
7 โมงครึ่งค่ะ
มาจากศรีราชา 7 โมง
อ๋อ7 โมง
6 โมงครับ6 โมงครับตื่นเช้า
เกทับ เกทับสัตว์อ่ะ
ดีนะผมตื่นตีห้า
บัฟเหรอ ยืนบัฟกันเหรอ
ไปเลย
ก็
แว่อุ้ยใครวะ
โหเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
คุณว่า
ชัดไปไหม
ไม่ชัด
ซูมใกล้ไปไหม
อ๋อ
มึงซูมใกล้ไปปะ หน้าเพื่อนก็ใช่ว่าจะเรียบๆนะเว้ย
มาเร็ว มีไหมมึงไว้อยู่ในรถอีกอันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ เรามาทางเช็คชื่อกัน แป้งแต่งหน้าสำหรับคนตอแหล
อยู่ในรถ
แป้งแต่งหน้าสำหรับ
มาค่ะ
อันนี้คือรองพื้นที่กองต้องทานะ
อ๋ออีสัตว์นี่
มาค่ะ
มึงรีบขึ้นมาดูอาจารย์เช็คชื่อแล้วกูก็รีบวิ่งขึ้นมา กูก็ไม่รู้ไงว่าพวกมึงจะมา
ตอแหลแล้วตอแหล
ไม่ก็เชิดไม่รับโทรศัพท์กูแบบว่าจะรีบวิ่งขึ้นมาเลย
ในการแสดงให้เหมาะกับเรื่องค่ะ อ่ะเยอะมากค่ะ ต่อมานะคะ เป็นที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ฉากเครื่องแต่งกายนะคะ การแต่งหน้าแล้วก็ stage man นะคะ ก็คือแล้วแต่ละตอนแต่ละฉากค่ะ ต่อมาค่ะก็คือกำหนดการซ้อมการนัดหมาย ต้องเขียนนัดเป็นลายลักษณ์อักษรลงในกระดาษ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือใน photobook ไม่ครบถ้วนพวกเราต้องขออภัยด้วยนะคะ
ถูกต้อง100%
อาจารย์
ขอ
เห็นกูไหมเนี่ยเอออีกองเหี้ยอะไรอ่ะไอสัตว์แล้วมาถ่ายอะไร มึงลิขสิทธิ์ค่ะเหี้ย อีสัตว์
พอมันโดนตบว้าช่วยด้วยค่ะ
แล้วเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย ไอเกดอยู่ไหนอ่ะ ไอเกดอ๋อเจอแล้ว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักเพื่อนทุกคนในคณะเรานะครับ อ่า
มันแววของ
สวัสดีนะคะ วันนี้เรามารีวิ
เจเอากุญแจมายัง
แกมึงจอดรถแล้วไหนกูจะเอาของไปรถมึง
ว มาเอาของมาสิ กระเทยหัวฟักทองค่ะ
อ้าว
วันนี้หนีบให้เองกับมือ ทรงหัวฟักทอง ฟักทอง
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาใหม่นะคะ
ค่ะนะคะ
วันนี้แต่งหน้าเป็นคนตอแหลค่ะ
วันนี้เหรอคะ
วันนี้กองกี้แต่งหน้าเป็นคนช้างเย็ดนะคะ
บ๊ายบาย
ไป ขึ้นรถรางกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปรับประทานอาหารที่ตึกวิศวะ
ใช่ ไปกินข้าวที่ตึกวิศวะกันค่ะเย้ ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะว่าเราหวังอะไร
เออจบ
ก็คือหวังไปกินข้าวเพราะว่าอร่อยแน่ๆ
เนี่ยที่คณะเรามันไม่มีเนี่ยเห็นไหมคณะเรามันไม่มีโรงอาหาร มันไม่มีอะไรกินเลยหิวโอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยปวดท้อง
เสียง
นี่นะอันนี้รถรางเป็นแบบนี้นะคะทุกคนรถรางของม.
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันตรง
บูรพาบ้าน เดี๋ยวจะไปขึ้นกันที่สถานีตรงนู้นนะคะ
เวลาตั้งชื่อคลิปต้องตั้งด้วยนะว่า คุณกอง X
ไม่ต้องแท็ก
ยูริก้า .a
ต้องแท็กช่องยูริเลย
ไม่อันนี้คือไอ้นี่ เขาพักมันอยากจะถาม
อ่อมเลยนะ
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวขึ้นรถรางกันนะคะ
แต่ว่ายังไม่มาเลย
ใช่ตอนนี้กี่โมงอะ
เขาจะมีบอกว่า ออกไหว้พระ
อีชีมึงคิดว่าอียูริไปกินข้าวจริงๆไหม
กูจะกินข้าวจริงๆนะ กูหิวเนี่ยกูจะจับกูไม่กินกูไม่ได้กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว จบ
จบ รู้ยังใครทำชี
นี่หรอ
ไม่ได้หรอกแต่ก็ไม่ใช่ความจริง
ไม่คือมันกูคิดไม่ออกแล้วว่าโรงอาหารอยู่ไหนตอนแรกกูชวนอีเจนไปสดใสจะได้ซื้อข้าวมากินมันไม่พากูไป ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวที่แหลมทองกัน
ฮะ
แล้วรถรางคันนั้นชื่อปรารถนาก็มาแล้วนะ
จะบอกนะว่าจะจอดทับอ่ะ
ใช่คันนี้
เขาได้ยินเรากดดันไหม
เออใช่เขาได้ยินแล้ว เดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวโดนพอเรา
สมเกียรติ บอกให้มารับเร็วๆได้ปะ
ได้
สมเกียรติ เราไปเลย
นั่งไหนหลังสุด
หลังสุด ถูกไหม เราก็นั่งรถรางแล้วค่ะ กำลังเดินทางไป
รับประทานอาหารทานข้าวไปรับงานทานข้าวค่ะที่คณะวิศวะค่ะ
อันนี้เป็นผู้จัดการทั้งสอง
น้องอ้ำค่ะน้องอ้ำทำอย่างนี้เลยค่ะ
พี่เอคะน้องอ้ำจะรับงานทานข้าว
อย่าเลยค่ะน้องอ้ำน้องพี่ไม่มีเลยค่ะ
เป็นกระติก
เรากินกันเสร็จแล้วนะคะแต่เมื่อกี้เราลืมถ่ายว่าเรากินเมนูอะไรไปเรากินเมนูอะไรไปคะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาถ่ายอีกค่ะอุ้ยตรงนี้แสงสวยมาก
ก็ถือนิ่ง
ๆตั้งมาอีกค่ะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายวันหลังค่ะ
เพื่อนครูมิมนะคะเพื่อนครูมิมกินเย็นตาโฟแล้วก็ยูริกินเย็นตาโฟส่วนเรากินเย็น
พี่แววที่รถ
เราก็นั่งรอกันไปนะคะ
เสร็จแล้วก็จะง่วง
ห้ามนั่ง เอาให้กูนั่ง
แย่เย็ด
อ๋อกล้องต้องอยู่ตรงกลาง
เออ
เพื่อนบอกว่าเจอกันหน้าพระพิฆเนศร่มไม้เยอะมาก
ผมพูดไปแล้ว
ยัง
อย่าทำ
เดี๋ยว ซิลิโคนลอย เดี๋ยวซิลิโคนลอย
ปรากฏเลื่อนผิดทับเส้นประสาท
ไปเรียกลิง
ลอยอย่างมีความหวังมาก
ดีนะเขาอยู่หน้าพิฆเนศเขา
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สวัสดีว่า
ไม่มีเรื่องจริง
ไม่มีเลยจ้ะ
อยู่ที่แก้ม
ชะเง้อมองแล้วมองอีก
บอกแล้ว
ทำไมยัง
ไม่มีอยู่ที่แก้ม
หนักมากวันนี้ กองยังไม่รู้เลยว่าแต่งหน้าอะไร นี่แต่งหน้างานผิว ลงแป้งน้อยสุดลงคอนซีลเลอร์
อันนี้คือเฉลยเหรอ
เออทายไม่ถูก ก็อ่ะวันนี้ก็แต่งหน้าแบบไหนวันนี้ตาสวยวันนี้ตาเรื่องสวยยังไม่ใช่วันนี้ไฮไลท์ดีไม่
makeup no makeup
อ๋อวันนี้ makeup no makeup
มาแล้ว
เย้จริงเหรอ
จริงไหม
จริงไม่ได้ตอแหล
อุ้ยจริงด้วยมาเร็ว มุมสวยมากเลยดิ ดึงหน่อยกระโปรงอ่ะ คนยูริ มาแล้ว เย้ได้ขึ้นแล้ว
เย้หลังจากรอมาประมาณ30 ปี 10 ปี หลังจากรอมาประมาณ40 18 ปี กลับไปบ้าน
โอ้ยดีจังเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปเรียนออกแบบกันนะคะ
ใช่เรามาช้ากว่าเพื่อนนิดหน่อย นิดหน่อย
แล้วก็ที่จะ famous เลย
ดูเดี๋ยวเนี่ย
สวัสดีค่ะเพื่อน
เดี๋ยวนี่คือแบบของเรานะคะมีแบบของเราในวันนี้ออกแบบ
กองมึงได้เอาแปรงมาป่ะกูไม่ได้เอาแปรงมา
เฮ้ยแบบ
เยี่ยมมากแบบ
วันนี้ทำงานออกแบบ
มาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงมาขโมยสี
อย่าไปเสื้อเยี่ยออกไปควาย
มึงใช้สีแดงไหม
ไม่ให้หรอก
ไปซื้อลูกชิ้นกันไม่ต้องแบ่งพวกนี้หรอกปะ
เฮ้ยอาจารย์กุญแจห้อง
อุ้ยเดินแล้วเดินมั่นอะไรอ่ะ
เป็นที่อะไรมึงเก๋าเหรอไอ้สัส
อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยค่ะโอ๊ยช่วยด้วยค่ะ
ครับ มีคนมากวน กลุ่มอื่นมากวนหักคะแนนมา มีคนมากวนมีคนมากวน
หาเพื่อนหาสมาชิกในกลุ่ม
มีเพื่อนมาแย่งสีเนี่ย
มีคนมาจุ๊บของ
เดี๋ยวให้กูต้องขโมยน้ำพยายามชิม
เหมือนแน่จีไม่คุยหน้าหยีหน้าใส่ดอกทอง
มีคนด่ากัน
ไอ้เหี้ยมึงฟ้องสักอย่าง
มึงขับรถไปไหนไปกับกู
มีคนตบกัน
ยืมสีหน่อยเฮ้ยยืมสีแดงหน่อยนิดนึงทำไมเป็นคนขี้ห่วงจังกลุ่มเนี้ย ทำไมเป็นคนขี้ห่วงจังอะ
ไหนไม่มีพวกกูไม่มีสีไม่ได้ซื้อมา
โอเคค่ะว่าวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้พวกเราก็ไปกันแล้วค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน